ได้แดงนะ
ใครชอบกินต้มโคล้งปลาย่างมั่งคนหนึ่งและที่ชอบกินมากๆ
ตายคะ วัน
นี้สายก็จะมาทำต้มโคล้งปลาย่างค่ะสายก็ได้ต้มโคล้งปลาย่างสำเร็จรูปแบรนด์กินเส้นมาลองซองก็มีปลาย่างตัวโตๆก็มีซอสต้มโคล้งมาให้มาเริ่มทำกันเลยนะก่อนอื่นสายจะเอาพริกแห้งมาคั่วก่อนนะก็มาตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่ข่าไคร้ใบกรูดแล้วก็ซอสต้มโคล้งลงไปได้เลยค่ะทำซองห่อนะคะใส่น้ำซอสซองซองค่ะก็ตามด้วยใส่ปลาย่างลงไปเลยให้ปลาย่างมาตัวใหญ่มาแล้วอีกอย่างเนื้อปลาย่างก็หอมน่ากินมากๆเลยสามารถใส่ผักเพิ่มเติมได้นะใส่มะเขือเทศแล้วก็เห็ดเพิ่มลงไปค่ะปิดฝาต้มต่อจนให้ปลาย่างเปื่อยเลยประมาณห้านาทีพอเวลาแล้วโรยพริกแห้งที่คั่วไว้น้อยๆด้วยเพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งค่ะนี่ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะทุกคนทุกคนเออกลิ่นสมุนไพรหอมเตะจมูกใส่เลยค่ะข้าวสวยร้อนๆทุกคนเนอะฟินสุดๆเลยเนี่ยตอบโจทย์เด็กห่อแบบใส่เลยค่ะชาติก็แซ่บจัดจานถึงใจสุดๆเลยค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
นี้ ของ ใน และก็ ว้าว กะ เสร็จปุ๊บ น้ำ ใส่ ก็เลย ที่นี่ เคย ค่ะ เรา ใส่ก็จะ ที่นี่ก็ ซัก ครบ ก็โรย ตาม เท้า หืม กินกับ ว่ามัน แบบนี้ ว้าว มา
ได้แดงนะ
ร้อยติดใจควรมีไว้ติดครัวยังไม่มีก็อย่าลืมไปตำกันนะ
ใคร